เราก็
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตามซื้ออะไหล่ที่ร้านสุรินทร์มุ่งทวี แทรกเตอร์
มุ่งทวีแทรกเตอร์สุรินทร์
อยู่ทางปากเข้าห้วยเสนงนะคะ ตอนนี้เรามาหาอะไหล่ของ 128 เป็นวงล้อ
อันนี้คือขาเกียร์
6ฉากนะคะ
ก็เบานะคันนี้นะ
เป็นอลูมิเนียมไม่ใช่เหรอที่
เนี่ยใครอยากแต่งก็มาเอานะ
เนี่ย มีครบนะคะ มีทุกอย่างมีหนวดกุ้ง มีข้อต่อโซ่
ต่อสู้
ขามันต้องแยกของพวกอินเตอร์อะไรพวกนี้มันใช้ได้ด้วยกันเหรอ
แยกค่ะแยกค่ะแยกลูก
โอ้มันต้องแยกเนาะแต่พวกน้องมีหมดเนาะ
นี่
อ๋อค่ะ
นี่ลูกปืนเราเลย
วันนี้เราตามมาซื้อตัวนี้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่1,800
ใครสนใจมาเอาได้
ราคา 1,800ใช่ไหมที่รัก
ใช่ค่ะ
1,800อันนั้น
800
คู่ละ100
อันนี้ทั้งหมด800ค่ะ
อันนี้ต่อ
ค่ะ แล้วก็ตัวพร้อมกับตัวน็อต
นอกจาก สปริงหน่อยกุ้งเนาะ
ใบพัง
ค่ะ แล้วก็เป็นพวกข้อต่อโซ่เนาะ
จะเอาไปเยอะไหม หรือว่าจะเอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้แหละ เราอยู่ใกล้ๆกันเอง
เราจะได้มาใหม่
จะได้มารีวิวรถใหม่ โอ้ไหนน็อตเซฟคะ น็อตเซฟขายยังไงคะนี่
ถุงละ50
มันไม่กี่ตัว
ได้กี่ตัวคะ
10ตัวค่ะพี่
อ๋อ ก็เป็นชุดละ50 บาท
จ้ะเท่ากับตัวละ5 บาท
เพราะในนี้จะมี
ตัวเมียเขาจ้ะ
ตัวเมียกับตัวนี้
มัน มีสปริงไหม
ไม่มี
นี่ไงน็อตสปริงไอ้นี่หมดโอ้ยไม่ใช่
ตัวเมีย
ไม่มี
แต่ถ้าต้องการแหวนสปริงก็
ไม่มีแหวนสปริงเนาะ
ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยใช้แหวนสปริง
อ๋อค่ะ เขาก็แค่เอาแค่นี้เลยเนาะ
ใช่พร้อมตัวผู้ตัวเมีย
โอเคค่ะ
ใช่อ่ะ ตังเลยจ้า
อันนี้เนาะมี
โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะก็
หกแฉกหนวดกุ้งแล้วก็เสียบ
สามารถสั่งซื้อได้เนาะ น้องเขามีส่งออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ส่งค่ะ
อ๋อค่ะ ง่ายเลยทีนี้ไม่ต้องมาเองเนาะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยเนาะ
พูดถึงถ้าวันหลังถ้าซื้อจำนวนเยอะๆหลายยี่ห้อหลายเอาที่ร้านในเมืองเลย
ค่ะค่ะ
สะดวกกว่า
อ๋อค่ะ
ทางนู้นอะไรมันจะตุนไว้เป็นจำนวนมาก
อ๋อ
ทางนี้บางทีเอามาซ่อม
ค่ะ
ผมโทรมาครับแต่ โทรไปที่ร้านนู้นแหละแต่พอเรามาที่นี่
ไม่เพราะว่าเราจะมาดูรถด้วยไง
เอาทางนู้น รถไป ของมันจะ
นี่เป็นข้อต่อโซ่นะคะ
ของมันจะเยอะกว่าใช่ไหมครับ
โอ้ มันจะเป็นร้านอะไรโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
2,600 บาท
ส่วนมากก็ร้านเดียวกันเลยแต่ว่า
อ๋อค่ะ
ทางนี้ส่วนมากจะมาซ่อม
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ
2,600 บาท เอา
ถ้าสนใจติดต่อ
จ่ายตังค์แล้ว
มาเลยนะคะ
เอ๊ะเรามีช่างบริการนอกสถานที่ด้วยไหม
เราจะดูแลเฉพาะรถของเราก่อน
ที่